เกือบ ไปพี่น้อง เข้าสู่โหมดปกติทำนาของเราแล้วนะคะทุกคน ไปตามน้ำท่วมมาหนึ่งวัน อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแล้วกะไปบัดนี้เฮา ลงไฮ่ลงนา ลงไฮ่ลงนา ดำนาคือเก่า ข้าวเขียวฟื้อๆ แล้ว วันนี้ดำมื้อเดียวข้าวเขียวแล้วพี่น้อง ไปเด้อ คนน่ะ คนซอยเฮ็ดงานแตกบึมๆ อยู่คนไหนวะ คนมาช่วยกินหอยนะคะ พนักงานประจำนา กินหอยซอยกันเด้อ พนักงานจัดการให้เรียบร้อยนะคะ ฮะ ฮะ เอามาอยู่ เข้าโหมดการทำนาคือเก่า อุปกรณ์พร้อม ติกน้ำ ลงไฮ่นา สามเขาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย มือนี่ก็หนัก ตกน้ำมาจ้ะ โอ้ย โอ้ย เป็นอะไร โอ้ย เดี๋ยว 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 อย่าไปมันกึ่งกลาง มันบ่